ตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสภุกลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสา ติ สามจบพอดีนะ339 อย่างละสาม ออกประนมมือนะหันหน้าทางองค์พระบรมธาตุเจดีย์ไม่ต้องจัดผ้าแล้วเราถวายแล้วแต่ว่าตามลงอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ขอพระลานิสงส์ ในการห่มผ้า องค์พระบรมธาตุในวันนี้ ขอให้องค์พระบรมธาตุ และเทพเทวดาทั้งหลาย ที่ปกปักรักษา ปกป้องคุ้มครอง องค์พระบรมธาตุ